สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญนะครับตอนนี้อยู่ที่ปี 64 นะครับเติมคำข้อ 2 ไปดูกันเลยครับ เขาบอกว่านะครับในการหาปริมาณหมู่คาร์บอกซิลนะครับในโครงสร้างของโพลิเมอร์นะครับมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับก็มี 3 ขั้นตอน เขาบอกว่านำโพลิเมอร์ 2.5 กรัมนะครับมาทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้น 0.3 โมลาร์นะครับ 50 ml นะครับจนกระทั่งนะครับเจ้าหมู่คาร์บอกซิลทำยาจนหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับกรองของแข็งออกและเก็บสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหลือนะครับหลังจากนั้นนะครับแบ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหลือมา 10 ml นะครับไปไตเตรตนะครับก็คือทำปฏิกิริยาพอดีกับเจ้า HCl 0.05 โมลาร์นะครับเพราะว่าใช้ HCl ไป 40 ml นะครับเขาถามว่านะครับ โพลิเมอร์ 1 กรัมนะครับมีหมู่คาร์บอกซิลอยู่กี่มิลลิโมลนะครับและซึ่งโพลิเมอร์นี้นะครับมีเฉพาะหมู่คาร์บอกซิลเท่านั้นนะครับที่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้อ่ะมาดูเลยครับ แสดงว่านะครับตอนนี้เราต้องหาปริมาณคาร์บอกซิลในโพลิเมอร์ซะก่อนนะครับซึ่งต้องหาจาก ปริมาณที่มันพอดีกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ดังนั้นนะครับตอนแรกผมจะ หาโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ที่ พอดีกับโพลิเมอร์ก่อนเนาะ กับโพลิเมอร์หายังไงเอ่ยโดยการ จากนะครับ การนำ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ที่เหลือ ไปทำปฏิกิริยานะครับ กับไฮโดรคลอริกนะครับก็นะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกนะครับจะทำในอัตราส่วน1ต่อ1นะครับจากสัดส่วนโดยโมลนะครับจะได้ว่าโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ส่วน1นะครับ จะเท่ากับโมลของ HCl ส่วน1ด้วยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับลองหาโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ออกมาครับ ก็โมลของไฮโดรคลอริกจะหายังไงนะครับก็เขาบอกปริมาณมาในหน่วยของความเข้มข้นใช่ไหมครับแล้วก็หาแปลงความเข้มข้นให้เป็นโมลนะครับโดยการเอาความเข้มข้นไปคูณกับปริมาตรนะครับ ก็จะได้ 0.05 นะครับคูณปริมาตร 40 ml เนาะมันเป็นโมลต่อลิตรนะครับนั้นต้องทำมิลลิลิตรให้เป็นลิตรก็ต้องหารด้วย 1,000 นะครับ หารด้วย 1,000 เนาะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้นะครับก็จะได้ เป็น 2 นะครับ คูณ 10 ลบ 3 นั่นเองนะครับ2คูณ10ลบ3 จากตรงนี้นะครับจะทำให้เราทราบว่านะครับ สารละลายนะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยครับนะ10 ml นะครับ มีโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่เท่ากับ2คูณ10ลบ3โมลนะฮะ แต่เรามีสารละลายทั้งหมดกี่ ml เอ่ย ใช่ครับเรามีโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่50เนาะแสดงว่านะครับ ถ้าสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์50 ml นะครับ ก็จะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เหมือนเทียบประหยัดยางเลยครับนะ เท่ากับกี่โมลก็เอา50นะครับ คูณ2คูณ10ลบ3และหารด้วย10นะครับ โมลค่อยๆคิดเนาะนะครับ จะได้เป็น1คูณ10ลบ2โมลนั่นเองนะครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหลือนะครับนะ ก็จะได้ว่าโมล โซเดียมไฮดรอกไซด์เหลือ นะครับ จะเท่ากับ1คูณ10ลบ2นะครับโมลเขาทำเป็นมิลลิเนาะเดี๋ยวขอทำเป็นคูณ10ลบ3แล้วกัน1คูณ10ลบ2ก็จะเป็น10คูณ10ลบ3โมลนะครับจะได้เป็นมิลลิโมลไงนะครับทีนี้นะครับนะเราได้ที่เหลือละนะครับถ้าเราดูว่าเริ่มต้นว่ามีกี่โมลใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่ามันใช้ไปเท่าไหร่จริงไหมครับ นะ เอาละทีนี้โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น ก็เอาความเข้มข้นตอนแรกเลยนะครับก็คือ 0.3 นะครับคูณด้วยปริมาตรทั้งหมดนะครับก็คือ50ใช่ไหมครับ หารด้วย 1,000 นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้เท่ากับ15คูณ10ลบ3โมลนะครับ15คูณ10ลบ3โมล ก็จะแสดงว่านะครับ โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ที่พอดี กับเจ้า คาร์บอกซิลนะครับก็จะเท่ากับก็จับลบกันครับ เท่ากับ5คูณ10ลบ3โมล หรือเท่ากับ5มิลลิโมลนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทราบแล้วนะครับว่านะครับมีโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับที่พอดีคาร์บอกซิลนะครับเท่ากับ5มิลลิโมลนะครับซึ่งนะครับเจ้าคาร์บอกซิล1หมู่นะครับก็จะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยอัตราส่วน1ต่อ1นะครับดังนั้นนะครับเราก็จะได้โมลของเจ้าคาร์บอกซิลนะครับตัวนี้นะครับ เท่ากับ5มิลลิโมลไปด้วยนะครับได้เท่ากับ5มิลลิโมลไปด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับมันยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะว่าโจทย์นะครับเขาต้องการโพลิเมอร์1กรัมนะครับจะว่าจะมีคาร์บอกซิลอยู่เท่าไหร่ปริมาณที่เราหามานี้นะครับเป็นปริมาณของ 2.5 กรัมนั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องเทียบไปจากตัวอย่างซะก่อนนะครับก็เทียบไปเลยครับว่า 2.5 กรัมนะครับ มีเจ้า คาร์บอกซิลตัวนี้นะครับเท่ากับ 5 มิลลิโมลนะครับ ดังนั้นถ้า 1 กรัม ก็จะมีเจ้านะครับคาร์บอกซิลตัวนี้ครับเท่ากับ 5 คูณ 1 หารด้วย 2.5 นะครับคำตอบก็คือ 2 มิลลิโมลนั่นเองครับผมข้อนี้ยาวนะครับนะ